สบายดีพี่น้องมาสุขทุกคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็เอา ถังน้ำพี่น้องพันลิตรเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ เอามาให้เพิ่นอัดฉีดให้ล้างให้เด้อพี่น้องเนาะ กำลังทำการล้างให้สแปงเพิ่นไปเอาออกมาให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาออกมาให้พี่น้อง ขอบมกขอบใจนำสแปงหลายๆ วันนี้เพิ่นเอามา ล้างอยู่นี่แล้วพี่น้อง เพิ่นยังไปธุระเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอานี่มาลงแล้วเพิ่นก็ไปธุระเพิ่น เพิ่นก็มา นั่งถ่ายอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นล้าง เสียงก็อยากน้องๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้มันพันลิตรพี่น้องแต่ตัวของอ้นนะมันสิพันลิตรคือกันกับอ้นบ่หรือว่าห้าร้อยลิตรนี่แหละ จะคือกันบ่ เพิ่นล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า มันมีอันเอียง ขี้เหลืองๆติดอยู่ข้างในสีสีเหลืองๆอะมันล้างบ่ออกพี่น้องเอ้ย มันมันต้องได้เจาะได้ปาดกว้างๆแล้วลงไปล้างอะนะพี่น้อง ปาดกว้างๆแล้วลงไปล้างแม่บ่าวเต้ก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่รอให้ซาแปงมาหับเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว เพิ่นส่องเบิ่งเพราะว่าอ้นให้เพิ่นมาเบิ่งมันล้างเพิ่นล้างแล้วมันบ่ออกเนาะ ฉีดน้ำใส่แห้งๆเพราะว่ามันคันว่าลงไปล้างอยู่หลุมมันต้องได้เจาะปาดกว้างๆมันจึงล้างได้ อันนี้มัน ก็ยังเคลียร์กับเขา ล้างบ่ออก มันมาแล้ว เจรจากับเขามันบ่ออกว่าอิหยังประมาณนั้นแหละพี่น้อง
แน่เบิ่งกัน
ล้างบ่ออกซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
ล้าง
ไอ้แซ่
ต้องได้แช่
หลายอันมันมีหลายอันก็ต้องแซ่คือกันเราต้องแซ่เมียน กลิ่นมันเป็นแบบมันคือน้ำมันก๊าซเนี่ย กลิ่นแห้ง
อ๋อของอ้นเราก็ยังเมื่อเป่งน้ำไว้
ๆอืมแซ่เมียนสิละลายแซ่
เราซื้อมา
แล้วก็ หาเนี่ยอันนี้แข็งๆถูถูคัดคัดคัดแต่ละมือ
ปาดและต้องปาดแล้วจึงลงได้
คือไฟใหม่เนาะ
เออทำไมเขาจะจูดขี้เหงื่อ
ได้
ยังถ่ายไม่เท่าแป้งมาหับอันนี้ค่ะแล้วเอาอันนี้ขึ้นนี่ไผจะอยู่เฮือนนำตาทำ เอบาดนี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาต่ออยู่เฮือนเด้อจ้า ล่า อาบายบุญ แม่เพิ่นก็กินปิ้งปีกเป็ด ซื้อปีกเป็ดมาปิ้งสู่บ่อ้ายกินพี่น้องเลย กำลังปิ้งพี่น้อง
ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังนะ
จัดการเลยลูกเจ้าเอ้ย
เจ๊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 ย้อนคุณ
ปิ้งปีกเป็ดเอือบหมักเพชรเด้อพี่น้องเด้อ เอือบหมักเพชรหมักพาย ฝีมือบ่อ้ายพี่น้องใส่หัวชิงไคใบมะกรูดบ่เพิ่นใส่นี่ บ่อ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นเอือบหยังแหน่ตอนเพิ่นเอือบเพิ่นเฮ็ดอ้นก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็โตสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเรียบร้อยอันนี้ เตรียมตัดตอนเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีหยังดอก
ซอยน้องน่ะก็นั่ง
เนาะ แนมนะเป็นให้ยุบแนมแนม
อยากนำเด้อเบ้อนะ
กินได้ กินได้บ่รู้บ่บ่มีแก้วค่ะนะ แม่
แท่งน้ำเฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
อีกนับมือซื้อสไลด์เป็นอันนะสไลด์แล้วกันแนวนะแนวคัดนะ
ขัดยาวๆฮะ
เออคัดยาว หรือว่าหายังวะแนวแข็งๆนะคัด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 แล้วก็แซ่เมี่ยนแซ่เมี่ยนแล้วก็ปล่อยน้ำออก
อืม ขนาดไปอาสีดแล้วนี่ยังบ่ได้ออกคักพี่น้อง
แล้วไม่ได้ดอกครับ
เป่งเป่งน้ำแช่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้อง สิซ้ำกันกับของโออ้นบ่หรือสิใหญ่กว่าของโออ้นพี่น้องคือว่าของโออ้นน่ะห้าร้อยลิตรพี่น้องเอ้ย ของโออ้นน่ะหรือว่าซ้ำกันบ่วะ ของอ้นนี่มันพันลิตรเด้พี่น้อง เงียบสงบเนาะพี่น้องเนาะห้องเช่าเฮาก็
ซื้อซีบะปองหนึ่งสีดบนแถวขี้เหมียง มันจะอยู่ดน
โอ้
แซ่เมี่ยน กินจะขึ้นค่ายขึ้นน้ำมัน
แม่นแหละ เขาใส่น้ำมัน
มันอันนี้น้ำมัน นี่แต่เอาแซ่เอาพี่น้อง แต่ก็หาหินส่งหยุดลงน้ำ ไทยเมียนไปนี่ละ ถ้าไปซื้อโตเจ็ดแปดพันกับบ่มีเงินพี่น้องราคาแพงโพด
เจ็ดแปดพันเป็นเงินเฮาก็สามสี่ห้าล้านบ่เฮ้ย
แม่นแล้ว อันนี้เฮามาเฮาก็เฮ็ด หลังจาก เทเทอันน่ะเทเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดอันน่ะห้านขึ้น ให้สร้างแน่นอนมาเฮ็ดบัดนี้โครงเหล็ก แก้แบบนี้ไปแล้ว บ่ได้ใช้
แต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดร้านขึ้นพี่น้องเอ้ยเฮาตั้งอยู่ในบ่อนกันเปื้อนน่ะก็ได้เฮาตั้งไว้
แต่มันต่ำแฮง
แต่ว่าเฮาต้องได้ซื้อจักรอันน่ะมาพี่น้องอิหยังเพิ่นเอิ้นหยัง
ส่งส่งส่ง
จักรส่ง
ส่งน้ำบ่เพิ่นยังว่าลืมละ
จะซื้อปูนจักสอบมื้อเช้านี่ สอง
สอง
ซื้อปูนสองสอบเกือบบ่อยากพอเนาะมีปูนเก่าเฮาเหลือแน่เด้อค่ะ
เออพอมัน มันต่ำ
เกือบบ่อยากพอเพราะว่าทางสนน่ะมันต่ำแฮงพี่น้องเอ้ย ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว ก็ ขอบมกขอบใจนำ สาวแปงหลายๆที่แก่ออกมาให้เด้อสาวแปงเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเออที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะแก่มาให้ ให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่ง เสียงตู้พี่น้องเอ้ยเสียงตู้เสียงเพลง เอาเป็นจังหวะเอาเนาะ
พักแรกแบบนี้
สิแส่เอ้ยแส่บ่หลายก็ได้น้ำค่ะ เฉพาะในก้นมันซื่อๆมันเป็นคราบค่ะ
แล้วยังแค่
เฮาปาดก็ได้บ่เฮ้ย
ฮะ
เฮาปาดก็ได้บ่
เออปาดก็ได้ดิปาดตามวงวนเลย
ปาดแล้วลงไปล้าง
หักแต่ว่าหนึ่งเอาเอามันมีอนาถนะจะพักนิดนึง
บ่
เออ
มันสิอัดอีหยังเจ้าสิอัดอีหยังให้อากาศมันเข้า
ยันยุงยันยังอะนะ หรือว่าตัดตัดแล้วก็เอาหาเนี่ยปกปกเอาก็ได้
คันสูงๆแล้วบ่มียุง
ฮะ
สิเป็นหยังเฮาแยงใส่ก็ได้ปาดแยงเขียวค่ะปกปากมันแล้วก็เอายางดำเฮาเกี่ยวเออเอาแบบนั้นเอาข้อยว่า
เอาบ่นี่บอก เออเออสนะ
เออ
ได้เดี๋ยวขอจัดการให้
เออ ความหมายมันเป็นปากไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ ปาดตามเลยนี่ตามเลยเลยแบบนี้เลยไล่ไปได้
บ่ตัวนี้ก็ได้ค่ะบ่ต้องอัดผ้าเอาแยงปกนี่ก็ได้
แต่เขาจะ
แต่ว่าเฮือนอ้นน่ะเราเจาะได้เจาะโอ้เราเจาะเห็นบ่ไอ้หน้าเราลงไปล้างได้ค่ะ
จอบอฮะ อืม
เออ
เอาบอจอบอ จอบ่บ่ยากได้นี่คัตเตอร์มาขีดแล้วก็
เออแล้วจึงเจาะ
แล่นเลย
แต่บ่ฮู้ว่าไอ้หน้าเราเจาะกว้างเจาะใหญ่ส่ำใด
แต่กระจอนี่ก็ได้นี่พอดีล้มโตเลยนี่
ได้เลยพี่น้องมาฮอดฮอดซ่านละโอ้ยได้แทงน้ำใส่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันเฮามีน้ำเฮาก็เป่งขึ้น ยังหลายอย่างพี่น้องเอ้ยยังสิซื้อไอ้อ้นว่า จักยามใดจึงสิ ได้เนาะพี่น้องเนาะซื้ออยากได้ได้ส่งอะไรพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งเงินเบิ่งคำก่อนเด้อพี่น้องเด้อได้เงินดำคำเดือนนี่แหละเดือนสิมาเบิ่งก่อน ซื้อได้ส่งแล้วก็ซื้อ สวิกบ่เวลาน้ำหมดแล้วมันเป่งขึ้นเองเวลาอันน้ำเต็มมันก็ปิดเองสวิกนะฮะพี่น้องเอ้ยคือว่าห้าร้อยบาท
แพงนะ ห้าบาท
เออเออมนเราว่าห้าร้อยบาทนั่นได้
ได้บ่
ได้เราซื้อใส่เฮือนเราก็ห้าร้อยบาทกับอันเจ๊ขาวมามื้อนั้นเราก็ยังว่าได้
ห้าร้อยบาทบ่
อ่ะได้ห้าร้อยบาทเราก็ซื้อใส่ห้าร้อยบาท อย่างเก่งเขามันขึ้นกับหกร้อยนี่ไปเอ้า หันมาทางปิ้งเป็ดเฮากะเหลืองแล้วบัดนี้พี่น้องเมื่อกี้นี่ถ่ายยังขาวๆอยู่บัดนี้เหลืองแล้ว อืมเอาขึ้นมาอีกฮ้อนๆแซ่บ
แค่ดำว่าหัวโลดำร้อนนี่
แต่แซ่บ
ได้ไปวะ
นางกุ้งก็แห่นเป็นแห่นพี่น้อง <laughs> เออแห่นเป็นแห่นอันนั้นก็แห่นเป็นแห่นพี่น้อง
แห่นมือเนี่ย
แห่นมืออันค่ะ อะแห่นมือบ่
แน่นได้
เฮ้ยคนน้อยนี่
สองนิ้วสามนิ้วหัวยัดครับ
อะช่างนี่เฮ้ย
ถ้ามันนอนลงแล้วมด
อะช่างไหม
มดยิกมือยิกนิ้วครับ
เฮ้ย สองนิ้วเลย
ขันปากมันกว้างใหญ่คือบังนโมมันเอาเข้าไปสองเบื้องเลย
เด็กกับปันเขาพร้อม
เห็นบังนโมเนี่ยเอาเข้าสองเบื้องบังนโม
เด็กเขา
อยากให้ได้คันเฮาบ่ให้อันนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
น้อยนะ
บ่ให้จกปากบ่ได้ซื้อแว่มาให้
เรียกเรา
ลูกดูด
เออลองเบิ้ง
นางกุ้งว่าเอาแว่เท่านโมดูดบ่ให้มันบ่ดูดได้ปะ
มันบ่ดูมันบ่เป็นมันอันนั้นหักออกซ้ำ
เอื้อ เอ้าลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
อืม
ลาไปก่อนพี่น้องสบายด
บาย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 ไม่มี
ี
มันนึกว่าจะให้อมด้วยนี่